ผมก็ไม่รู้อ่ะ โอเค แต่มันก็อาจจะใช้ได้นะครับคันอื่น แต่คันนี้มันจะดีที่สุดไงนะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยน
แซ่บแซ่บค่ะน้ำจิ้มนี่
มันเหมือนจะ
กุ้ยเข้าไปเนาะ
เท่
อืม
หลังนี่อยากเอาว่ะ นะ ผมว่าใน
สวัสดีเจ้าวันนี้มีเมนูกุ้งมาฝากเจ้า เห็น เห็นตะไคร้เห็นใบมะกรูดแล้วแน่นอนมันจะต้องเป็นเมนูที่เกี่ยวกับ บะใจต้มยำ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะเจ้าเนาะ ตั้งกระทะไว้หรือว่าตั้งหม้อไว้นะเจ้า ใส่ใบมะกรูดลงไป ปูพื้น เสร็จแล้วก็เอากุ้งเข้าไปวางเจ้า จะอบกุ้ง จะได้หอมๆใบมะกรูด แล้วก็ใบโหระพา ใส่เกลือโรยไปนิดหน่อย ใส่หน้าเปมันจะเค็มนะเจ้า ง่ายมากวันนี้เมนูอบกุ้ง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ากุ้งอบสมุนไพรนั่นเองครอบไว้นะคะ นี่นะจะทำน้ำจิ้มกุ้งค่ะ เอาแบบสามรสแซ่บๆเลย มาเก็บพริกหลังบ้านก่อน อันนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะ ว่าจะต้มเห็ดฟาง ต้มเค็มเห็ดฟาง อันนี้เป็นผงนัวนะคะ มาดูกุ้งกันก่อนนะคะ ปิดเตาเลยนะคะ อืม น่ากินมากๆเลย สำหรับทำน้ำจิ้มนะคะ อย่าลืมใส่ รากผักชีไปด้วยนะคะ จะได้หอมๆ กระเทียมพริกนะคะ ผงชูรส น้ำปลา เสร็จเรียบร้อยจ้ะ อากาศยามเย็นค่ะท่านพี่น้องก่อนที่จะไปกินข้าว พอออกจากครัวมาร้อนมากเลย อืม อืม งามงามนี่ค่ะเพื่อนให้มา โอ้โห มาปลูกนะคะ สวยงาม ไปกินข้าวกัน วันนี้มีอาหารทะเลนะคะ กุ้งอบสมุนไพรกับน้ำจิ้มซีฟู้ด ก็มีน้ำซุปร้อนๆให้ซุปค่ะ เพราะว่าให้ซดเป็น เห็ดฟางต้มเค็ม
อยากกินกุ้งแล้วอะ วัยรุ่นใจร้อน
วัยรุ่นใจร้อนแฮ่ป้าด สวัสดีท่านผู้ชมหรือยัง
สวัสดีครับ
มาสวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
แกะกุ้งให้คุณลูกชายหน่อยลองแกะเองสิครับ เอาเปลือกมันใส่ไหม
เอามันไม่ร้อนแล้วเหรอ
ไม่ร้อนแล้วเพราะว่าเอาออกไว้เราพัก
นึกว่ามันร้อน
พักนานไปหน่อยไง <laughs> กว่าจะต้มเค็ม อืม จิ้ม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  อืม อร่อย น้ำจิ้มแซ่บมาก อืม เอาซอสไหมลูก แกะไม่ได้ กุ้งโลสองร้อย ปกติมันไม่ใช่ถึงนะไซส์นี้นะ ไปตลาดก็ลืมหลายอย่างเลยเนาะ มีคนไปเฝ้าไปร้อนมันหลีบ กินข้าวด้วยลูก กินน้ำจิ้มซีฟู้ดไหม
อืมแกะให้หน่อยแกะไม่เป็น
ก็เอาที่แม่แกะให้นั่นไง
เอาไม่เอา
อืม แกะกุ้งก็ประจำ
พ่อตายแล้ว
ใช้ยังไง เข้าปากแล้ว
อืม
ช้อนกลางไม่ใช่เหรอ หรือว่าช้อนใครช้อนมัน
ไม่ทันแล้ว เข้าปากแล้ว
ถือเอง ถือช้อนสิลูก เด็กสมัยนี้ หุงข้าวกับ iPad แม่เห็นโรงเรียนโพดมีห้องเรียน iPad ด้วยเหรอ ทุกคนมีคือเป็นเครื่องทุกเครื่องเลย
ห้องไหนวะ
ห้องเรียน iPad
ไม่เห็นมี
เอ ซีอาร์ Page เอ ซี อาร์ Page มีทุกเครื่องเลย มีทุกคนเลย ห้องเป็นห้องเรียน iPad โดยเฉพาะเลย เพราะว่าเขาเขียนคอนเทนต์ไว้ว่า ไปดูห้องเรียน iPad กันดีกว่า หรือว่ามีแต่ห้องคอมพิวเตอร์ หนูเคยเข้าไปเรียนไหมลูก
ไม่เคย
น่าจะเป็นของพี่ชั้นคนโตอะ
นี่ขนาดสายเขียวกูยังจัดการไม่ได้ นี่ตัวกูเล็กขนาดไหนวะเนี่ย อย่าบอกนะว่าแตะไม่แตะ ได้อยู่แตะ ไปเวลสองซะด้วยโอ้โห อะไรมันจะขึ้นช้าขนาดนี้วะ ตรงนี้ตรงนี้
คือไม่ได้เลือกกุ้งไง คือเขาจับใส่คือก็จะเจอแบบเปลือกนิ่มๆ ถ้าเขาเลือกเองเขาจะเลือกเปลือกแข็งๆ แกะง่าย พ่อหน่อยบอกตอนเย็นไม่เน้นมื้อหนักดีกว่าเจ้า มื้อเบาๆเลยแบบ
อืม
วันนี้ก็เลยแบบนึ่งข้าวเหนียว ถ้านึ่งนะมดกระติบ
ไวครับช่วงนี้ ลดก่อน
หมดกระติบ
กินพออยู่ท้องครับ
กลางคืนมาหิวค่อยว่ากันอีกที
ตอนนอนจะได้ ตอนนอนจะได้ไม่หิว
<laughs> ไม่ใช่ เดี๋ยวหิวออกมาอีกรอบนึง
<laughs> ไม่ออกมาแล้ว
<laughs> มาม่าก็ยังมีนะคะ
กินน้ำอยู่ครับ
อืมแก้วหนูอยู่ข้างใน
อยู่หลัง iPad อะน้ำอ่ะ
หยิบเอง
อยู่ข้างหลัง iPad นะจะเดินไปไหน
อ๋อ
เอาเสียงลงหน่อย ต้มอย่างนี้ก็อร่อยเนาะ ต้มเค็ม
ต้องใส่ต้นหอมด้วย
เอาเหรอ ว่าแล้วล้างไว้แต่ไม่ได้ไม่ใส่กลัวว่าจะใส่ทำไม ต้นหอมกับอันใบผักชีฝรั่ง
อืม
พรุ่งนี้เช้าพ่อก็ไปสั่งโจ๊กดิ
จะเอาเหรอ
อร่อยดีนะ มันมันมีไส้
เอาไหมล่ะ
มีตับ มีหมู สี่สิบบาทก็คุ้ม พรุ่งนี้เช้ากินโจ๊กกันนะคะ วันนี้บ๊ายบายก่อนเนาะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผม พรุ่งนี้ให้พ่อหนูไปซื้อโจ๊ก